สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการ comeback ของศิลปินนะครับที่ในเดือนพฤษภาคมนี้นั้นมีศิลปินมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์ศิลปินเดี่ยวที่จะ comeback แล้วก็ปล่อยผลงานเพลงกันมาในช่วงเดือนพฤษภาคมในเดือนนี้นั่นเองนะครับเริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือนกันเลยเราก็เลยจะมาสรุปคร่าวๆให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นั้นจะมีศิลปินคนไหนศิลปินวงไหนที่จะ comeback แล้วก็ปล่อยผลงานเพลงออกมากันบ้างเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมเลยนะครับก็จะมี T by T และก็อีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ T1419 นะครับเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านชื่อวงถูกหรือเปล่านะครับถ้าหากใครเป็นเมนวงนี้ก็ช่วยแนะนำการอ่านชื่อให้กับเรากันได้เลยนะครับสำหรับวันที่ 9 เนี่ยก็ผ่านไปแล้วนะครับในวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับก็จะมีJANNABI Ciipher และก็ JEONG SEWOON นะครับที่จะได้ปล่อยผลงานมาในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ต่อมากันเลยวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับมี 2 ศิลปินนั่นก็คือ HWANG CHI YEUL นะครับแล้วก็ 12 หรือว่า twlv ถ้าหากใครเป็นแฟนคลับนะครับก็สามารถแนะนำชื่อที่ถูกต้องมากันได้เลยเพราะว่าเราไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าอ่านออกเสียงชื่อว่ายังไงไปกันต่อเลยนะครับในวันที่ 13 วันที่ 13 นั้นเนี่ยมีศิลปินที่มาร่วมงานเพลงด้วยกันนะครับนั่นก็คือ BI ที่ได้มีการทำเพลงร่วมกันกับ Soulja Boy นั่นเองมากันต่อเลยในวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับมีด้วยกัน 4 ศิลปินนั่นก็คือ ASTRO นะครับที่จะ comeback ปล่อยผลงานเพลงมาในวันที่ 16 รวมไปถึง hyolyn นะครับตัวแทนจากแม่แม่ Girls' Generation นั่นเอง DAVICHI ก็มาในวันที่ 16 เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนั่นก็คือ BÉBE YANA นั่นเองวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับมีด้วยกัน 2 ศิลปินนั่นก็คือ ONEUS แล้วก็ TNX นั่นเองสำหรับวงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเดบิวต์นะครับมากันต่อในวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับในวันที่ 18 นั้นเนี่ยก็จะมี AB6 แล้วก็ YERIN นะครับในวันที่ 19 นั้นจะมี DIAWINGS แล้วก็ต่อด้วยวันที่ 23 พฤษภาคมนั่นก็คือการ comeback ของ GOT7 นั่นเองวันที่ 24 เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 ศิลปินเลยนั่นก็คือ Kang Daniel อีกหนึ่งวงนะครับก็คือ Blank Key แล้วก็ต่อมาด้วย Yerin Baek และก็อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนั่นก็คือน้องไร่ส้มหรือว่า LIGHTSUM นั่นเองนะครับสำหรับในวันที่ 25 นะครับนั่นก็มีวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อว่า Bandit นั่นเองวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับมาด้วย SEVENTEEN และในวันที่ 30 นะครับนั่นก็คือ Forestella นั่นเองวันที่ 30 อีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ NCT Dream และก็วันที่ 31 พฤษภาคมสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับปิดท้ายการ comeback หรือว่าปิดท้ายการปล่อยผลงานใหม่ด้วย Victon นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อศิลปินนะครับที่จะได้มีการทั้งเดบิวต์แล้วก็ปล่อยผลงานเพลง comeback ใหม่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ไปจนถึงวันที่ 31 สิ้นเดือนพฤษภาคมเลย ใครเป็นแฟนคลับของวงไหนนะครับสามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมข้อมูลการปล่อยผลงานเพลงใหม่การคัมแบ็กหรือว่าการเดบิวต์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับรวมไปถึงใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็อยากจะคอมเมนต์เนี่ยก็คอมเมนต์กันได้เลยและที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าเรานั้นอ่านออกเสียงชื่อวงหรือว่าชื่อศิลปินคนไหนผิดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยและใครที่รู้ว่าชื่อจริงๆอ่านยังไงออกเสียงยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเราจะได้จดจำไว้แล้วก็จะได้ไม่อ่านผิดในรอบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศิลปินต่างๆนะครับที่มีรายชื่อในทั้งหมดเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของศิลปินแต่ละกลุ่มแต่ละคนกันด้วยนะครับที่จะปล่อยผลงานออกมาตั้งแต่วันที่ 9 ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง